คลิปนี้ก็จะเป็นดอก 15 นิ้วนะครับผม จะโละออกนะครับ 15 นิ้วนะครับ ทั้งหมดกี่ดอกนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 18 มี 19 ดอกนะครับ 15 นิ้วมีอยู่ 17 นะครับ แล้วก็ 12 นิ้วจะมีอยู่ 2 ดอกนะครับ ดีเท่าไหร่เสียเท่าไหร่นี่ อ่ะเรานับให้หน่อยดีกี่ดอกนะครับ มีดังเยอะอยู่นะครับ 19 ดอก ดังอยู่ 13 ดอกนะครับ แล้วก็ไม่ดังอยู่กี่ดอกเนี่ย 4 5 16 7 8 19 ไม่ดังอยู่ 6 4 5 นะครับผมเนาะ ก็ดังอยู่ 13 ดอกมานะ ดัง 13 ดอก แล้วก็ไม่ดังอยู่ 6 ดอกนะครับผม นะครับ สลับตามมาเลย ความ นี่นะครับ ดอก 15 นิ้วผสมปนเปกันนะครับ IMF MS โอบอ้อมนะครับผม ก็จะมีกิฟอยู่ 2 ดอกตรงนี้ ดังทั้ง 2 ดอกแต่ผ้าเป็นรอยอย่างนี้นะครับนี่ แต่ดังนะครับ ดังนะครับผม ตัวนี้ไม่รู้อะไรเดี๋ยวรอดูนะครับ ตัวนี้ผ้าขอบเสียแต่ว่ายังดังอยู่นะครับ P Audio นะครับ เดิมๆนะครับเสีย ตัวนี้ MS 12 นิ้วนะครับ ดัง 1 เสีย 1 นะครับ เดี๋ยวจะขายรวมเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังไล่พลิกดอกอยู่นะครับ พลิกดอกอยู่นะครับผมอ่ะมาเริ่มดูนะครับ ว่าเป็นดอกรุ่นไหนมากอบอ้อมนะครับ ที่กระดาษสวยๆเมื่อกี้แต่เสีย MS นะครับ พวกนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไร MS นี่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนี่ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่อ่ะนี่ IMF IMF MS MS นะครับคลิปมีอยู่ 2 ดอกนะครับ 1564 1564 มีอยู่ 2 ดอกนะครับนะครับผม ก็วอยดีอยู่ 13 ดอกวอยเสียอยู่ 6 ดอกนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นผ้ามีตำหนิตามนั้นแหละครับผมเนาะนะตัวนี้ก็จะเป็นกีบอีก 1 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ 1550เนี่ยตัวนี้นะครับ มี 12 นิ้วปนมา 2 ดอกนะครับ MS เดี๋ยวจะขายรวมเลยนะครับนี่ 19 ดอกนะครับ 19 ดอก เดี๋ยวจะลงราคาอยู่หน้าช่องเลยนะครับผม นะครับ นะ นี่นะครับ เบอร์โทรก็มีให้นะครับ หน้าช่องก็มีนะครับเนี่ย 0867305421 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปลายปลายหน่อย เอาอันนี้ของเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ผมไปรับมาจากเขตโคราชนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบส BV เบส BV อยู่ 4 ใบนะครับ ดอก 18 นิ้ว แล้วก็กลางอยู่ 4 ใบนะครับ กลางจะเป็นของช่างแม็กนะครับ MC ปักธงชัย ก็ดอกจะเป็น 200S ซ่อมนะครับผมเนาะ Power Amp ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 แท่น มีทับ 9,200 มี 10X แล้วก็ หม้อดึงไฟก็จะเป็น 60 แอมป์นะครับ ของสยามนีออนตัวนี้นะครับ สภาพก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มีโต๊ะ ไม้มา 2 ชุดนะครับ ขาเหล็ก แบบนี้นะครับ ขาตั้ง นะครับผม หลักไฟก็ประมาณ 10 หลักนะครับ หลักละ100กว่าบาทครับ ร้อยปลายปลาย200หลักละประมาณ200มัน3หลอดเนาะประมาณ200 บาทนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บให้เรียบร้อย นะครับผมอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขายเหมาเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะลงราคาหน้าช่องเลยนะครับ ขอบคุณครับผม